ลูกไม้ฝรั่งเศสแขนสั้นนะคะ คุณลูกค้าสีที่ดาวรีวิวคือสีโอวัลตินคุณลูกค้าสีแปลกๆลูกค้าบอกดาวหาสีแปลกๆให้พี่หน่อยจัดไปสิคะรออะไรนะคะสีโอวัลตินค่ะใส่กับผ้าถุงสีโอวัลตินคือคุณลูกค้าแบบนี้เลย สวยของจริงคือสวยมากคุณลูกค้าแบบนี้นะคะจัดเข้าชุดให้แบบนี้เลยเนี่ยค่ะอันนี้เสื้อ 1,900 บาทนะคะตัวเนี้ยตอนนี้นะเราบอกเลยว่างแต่ไซส์40ลูกค้าสีโอวัลตินว่างไซส์40นะคะแล้วก็ผ้าถุงอ่ะตัวเองอยากได้ผ้าถุงป้ายก็ผืนละ400นะคะถ้าผ้าถุงซิปหลังก็ผืนละ 1,300 แค่นั้นเองจบงานคุณลูกค้าจ๋านี่คือสีโอวัลตินลูกไม้สี two-tone ตัวนี้ไซส์40นะคะเนี่ยค่ะสี two-tone ก็คือมีลูกไม้หลายๆหลายๆชนิดผสมกันแบบนี้คุณลูกค้าและเป็นคอกลมแขนสั้นแบบนี้สวยค่ะตัวนี้น่ารักมากๆลูกค้าท่านใดอยากได้สีแปลกๆเชิญได้เลยตัวนี้สีโอวัลตินค่ะไซส์40นะวางไซส์40ตัวเดียวจ้ารีบเลยแล้วหมดผ้าแล้วด้วยพี่ไม่มีผ้า
แต่มีหลายสีให้เลือกนะคะ สนใจสอบถามสีเพิ่มเติมและไซส์เพิ่มเติมได้เลยจ้ะ สอบถามแม่ค้าว่าลูกไม้ฝรั่งเศสแขนสั้น ตัวละ 1,900 บาท ไซส์พี่มีสีอะไรบ้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าแจ้งไปค่ะ มีตั้งแต่ไซส์ 40 จนถึงไซส์ 54 นะคะ ลูกค้าอยากได้ไซส์เท่าไหร่สอบถามแม่ค้าเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ